ครับสวัสดีครับท่านครับพบกับรายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์นะครับของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ
อนาคตพะเยาจะกลายเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าหัตถกรรมนะครับ สินค้าเกษตร หรือว่าสินค้านะครับอื่นๆที่เป็นเชิง handicraft หรือว่าการผลิตด้วยมือ ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือการบ้านที่จะคิดต่อว่า จุดสี เหลืองๆนะครับ จุดสีเหลืองๆตรงเนี้ยนะครับ จะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถกระจายผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยนะครับ ขึ้นสู่ทางเหนือได้นะครับ เรามองว่านะครับ500 ล้านคนนะครับที่อยู่ข้างบน นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ500 ล้านคนนะครับ500 ล้านคนนะครับจากไหนนะครับ จากจีนตะวันตกทั้งหมดนะครับ ถ้าสามารถนะครับส่งนะครับสินค้าที่มีนะครับคุณภาพดีขึ้นนะครับ ผ่านทางนี้เนี่ยครับจะใช้เวลา 18 ชั่วโมง ถึงเชียงรุ้ง
และสัปดาห์นี้นะครับรายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์ขอนำท่านผู้ชมนะครับไปเยี่ยม ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับก็คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผมจะพาท่านไปที่นครเวียงจันทน์นะครับไปดูความพร้อม การเตรียมพร้อมนะครับของพี่น้องชาวลาวนะครับที่จะก้าวเข้าสู่เวทีประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงนี้นะครับเราจะพบกับพี่น้องนะครับชาวลาวที่มีการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่เวทีประชาคมอาเซียนนะครับว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อนบ้านของเรานั้นเขามีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรเขามีข้อดีอย่างไรนะครับและก็เขาได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างนะครับในทั้งนี้นะครับผมจะพาท่านไปพบกับท่านดร.นาวินพรหมใจสารนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับได้ให้ข้อคิดได้ให้ข้อเสนอแนะนะครับและให้ความรู้กับท่านเกี่ยวกับประเทศลาวนะครับแล้วก็ ท่านจะบอกด้วยว่าพี่น้องชาวพะเยาของเรามีการเตรียมพร้อมหรือยังในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวพะเยาทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมดาวคำ เวียงจันทน์สปป.ลาวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะเรียนรู้เรื่องของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของที่นี่ด้วย เพราะว่าในอนาคตการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ที่นี่มีการรองรับมากมายครับ ตึกรามบ้านช่องที่เราเดินผ่านมาจาก สะพานแม่น้ำโขงแห่งที่1เราจะเห็นว่าการสร้างต่างๆมีปริมาณมากเลยนะครับ เพราะว่าขณะนี้แหล่งทุนที่มาจากจีน กัมพูชาและเรื่องของเวียดนามนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีจากฝรั่งเศสและต่างประเทศอีกเยอะแยะเลย ในขณะนี้เราคนพะเยาเองครับที่อยู่จังหวัดพะเยา เรามองว่าจังหวัดพะเยาก็เป็นพื้นที่ชายแดนติดกับ ประเทศลาวด้วยเช่นกันนะครับแต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าประเทศลาวเขามีประชากรน้อยกว่าเราประมาณเกือบ100เท่าก็คือประมาณ7ล้านกว่าคนของเรานี่70ล้านกว่าคนนะครับ ในขณะนี้ลาวได้เตรียมตัวในการที่จะรองรับประชาคมอาเซียนโดยการเน้นเรื่องภาษาเราจะสังเกตเห็นว่าคนลาวพูดภาษาจีนได้มากขึ้น พูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นแต่ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่เขาต้องใช้อยู่แล้ว ดังนั้น คนพะเยาครับเตรียมความพร้อมเรื่องท่านหรือยังในเรื่องของภาษา แม้แต่เรื่องของการลงทุนครับ เราจะข้ามมาฝั่งนี้เราจะเห็นว่าการลงทุนเยอะมากตึกรามบ้านช่องต่างๆแต่ลักษณะของรูปแบบเขายังคงซึ่งวิถีวัฒนธรรมของความเป็นคนลาว พี่น้องคนพะเยาครับท่านต้องเตรียมพร้อมแล้วนะครับว่าขณะนี้ท่านพร้อมในเรื่องของการสื่อสารหรือยัง เรื่องของอาชีพ เรื่องของ การที่จะรองรับโดยใช้วัฒนธรรมของท่าน ให้มันคงอยู่ได้เหมือนประเทศลาวโดยเฉพาะเวียงจันทน์ครับขณะนี้ความเจริญเจริญมาก วัยรุ่นต่างๆก็มีการที่จะแข่งขันกันมีการที่จะ ตามสมัยนะครับเขาเรียกว่าสมัยนิยมก็จะมีการแต่งกายต่างๆให้มันแตกต่างออกไปแต่ยังคงซึ่งอะไรครับวัฒนธรรมของเขา บ้านเราละครับเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยังถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราทำอย่างไร ภายใต้กระแสเศรษฐกิจครับ ทุนนิยมทุนที่มาต่างๆมาจากไหนมาจากต่างประเทศขณะนี้เวียงจันทน์มีแหล่งทุนเยอะไปหมดเลยครับ แต่แหล่งทุนเหล่านั้น เขาอยู่ได้เพราะว่าอะไรนะครับก็ตามมิติของวัฒนธรรมต่างๆเราก็มาเยี่ยมเวียงจันทน์ครั้งนี้ก็คือโรงแรมดาวคำนะฮะดาวคำแปลว่าดาวทองนั่นเองซึ่งขณะนี้เนี่ยดาวคำเองก็สร้างได้ประมาณ5ปีแต่การสร้าง5ปีของเขาเพื่อรองรับของประชาคมอาเซียนเช่นกันครับห้องต่างๆของเขาดูดีมากขณะนี้ เราพร้อมที่จะรองรับประชาคมอาเซียนและคนพะเยาแล้วครับพร้อมหรือยัง
พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาที่เคารพรักทุกท่านครับท่านพร้อมหรือยังครับที่เราจะก้าวเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ในปี 2558 นี้นะครับเรามาช่วยกันเสริมสร้างความรู้และเตรียมพร้อมนะครับของพวกเราชาวจังหวัดพะเยานะครับที่จะได้รับผลกระทบจากการเปิดเวทีประชาคมอาเซียนในครั้งนี้นะครับและก็ขอให้ทุกท่านนะครับเตรียมใจเตรียมตัวให้พร้อมนะครับที่จะก้าวเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ วันนี้นะครับ รายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์ขอจากลาท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ